สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนลทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปหลังหวยออกอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ หลังจากคลิปคุณยายนะครับ ก็วันนี้แอดก็ มาตามน้องปลานะครับ ก็หลังจากที่เลขฝันของแกก็ถือว่าเข้านะครับ ทั้งอายุคุณยายที่เสียชีวิตนะครับ แล้วก็ฝันมาบอกนะครับ ก่อนหน้าก็แวะไปหาช่างโดมานะครับ ก็คลิปสุดท้ายสรุปโค้งสุดท้ายก็ถือว่าได้ให้เครดิตช่างโดไว้แล้วนะครับเนาะ แล้วก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน FC ทุกท่านเลยนะครับ ที่ร่วมสร้างโบสถ์เข้ามาอย่างไม่ขาดสายนะครับ ตอนนี้ก็แอดก็ตอบไลน์นะครับ ไล่ตอบไลน์แบบส่ง เลขบัญชีร่วมสร้างโบสถ์ก่อนนะครับ แต่ยังไม่ได้ส่งใบแบบ พระอาจารย์นะครับ ที่ร่วมอนุโมทนานะครับ นะครับ ก็ อย่างงี้นะครับ ต้องบอกว่าเลขอย่างงี้71ก็ถือว่าเข้านะครับ อย่างงี้คนที่ฝันได้411งวดที่แล้วนะครับ ก็ เขาเอาข้าวเปลือกมาเทเนาะ ที่บ้านเลขที่ 7/1นี่แหละครับ ก็ถือว่า โหเลขเข้าอยู่นะครับ และที่หนักกว่านั้นครับใครครับ พี่ฟ้าครับ โอ้เราถ่ายพี่ฟ้าก่อนวันหนึ่งเนาะ พอคืนสุดท้ายพี่ฟ้าเช้าก่อนหวยออก พี่ฟ้าได้3ตัวตรงๆเลยครับ417โอ้ย โอ้พี่ฟ้านี่แกเป็นคนแบบโหไม่ธรรมดานะ แต่ละคนนะ ก็ถือว่าโอ้เสียดายมากนะครับพี่ฟ้าไม่ได้บอกใครนะได้ข่าวว่าถูก3ตัวตรงๆ417เนาะ โอ้โห แอดก็ไปชอบ61อ่ะ โอ้ยมีความรู้สึกว่า เดี๋ยวเราไปคุยกับ น้องปลากันนะครับสักเล็กน้อยนะครับ ทักทายหลังหวยออกนะครับ สวัสดีครับน้องปลา
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยังไงเนาะเลขคุณยายเนาะ มาเต็มๆเลย
ค่ะ อายุแกอะเต็มเต็มเลย
โอ้โห ก็ดีใจกับเพื่อน FC ด้วยเนาะที่โชคดีเนาะ
ค่ะค่ะ
ก็ถือว่างวดนี้เลขช่องเราก็ชนกันหลายเจ้าเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
แล้วก็FC บางท่านก็ <laughs> น่าจะมีได้บ้างแหละครับบางท่านก็ไม่รู้ยังไงเนาะ
ค่ะค่ะ
ก็ถือว่าฝันแม่นเนาะถือว่าคนกำลังเสียชีวิตเนาะ
ค่ะ
เพิ่งเสียชีวิตมาบอกแม่นจริงๆเลย
เหมือนแกจะมาย้ำเลขอายุแกนี่แหละ
อ๋อที่ว่าฝันมายืนหน้าประตูใช่ไหม อันนั้นฝันหลัง
ไม่ อันนี้ไม่ได้ฝัน
อ๋อเหรอเหมือนยังไง
เหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นยังไงไม่รู้อ่ะ
อ๋อแต่ก่อนหวยออกใช่ไหมหรือหลังหวยออก
ใช่ ก่อนหวยออก
อ๋อนึกว่าหลังหวยออกเพื่อน
ไม่
FC ขออภัย ก็ถือว่า โอ้เป็นคนหนึ่งที่ แม้จะเป็นขาจรแต่ก็ฝันเข้านะครับเพราะอาการฝันแบบนี้แอดคิดว่า มันชอบออกนะครับก็เลยถือว่า ได้คลิปดีๆมาฝากเพื่อน FC เนาะ ยังไงก็ต้องขอบคุณน้องปาเนาะที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คลิปนี้ก็ถือว่ามาทักทายกันนะมาเจอกันทุ่งนาเลยนะครับเพื่อน FC เนาะ ถ้า งวดหน้างวดที่จะถึงนี้ถ้าฝันยังไงก็อย่าลืมแบ่งปันเพื่อน FC ด้วยเนาะ
ค่ะถ้าเกิดว่าฝันนะคะ
<laughs> ฝันเดียอีก็บอกด้วย
ค่ะ
ถ้าฝันยังไงก็บอกเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้ก็ถือว่า แวะทักทายกันหลังหวยออกนะครับเพื่อน FC เนาะ
ค่ะ
แล้วครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องปลามากนะครับ อ๋อแล้วก็สวัสดีจ้าขอบคุณเพื่อน
ค่ะขอบคุณค่ะ
FC ที่ฝากน้ำใจมาให้น้องปลาด้วยนะครับ วันนี้ก็เพียงจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ